มาครับทุกคนวันนี้เรามาตักดินนะครับ ใส่รถกระบะกันดีกว่านะครับนะทุกคนรถกระบะก็พร้อมแล้วนั่นเองนะครับนะทุกคน อ่าเราจะตักใส่เลยนะครับนะวันนี้กระบะเราน้อยนะแมคโครเราทำมาเลอร์เลย มาลองดูนะครับว่าจะเต็มนะครับ กี่บุ้งกี่นะ ผมว่าประมาณสักสองบุ้งกี่ก็เต็มแล้วถ้าเราตักเต็มๆได้นะ เอา เล่นจนลืมไปแล้วครับนะทุกคน เดี๋ยวขอเช็คระบบแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราตักข้างๆก่อนนะครับนะ โอเค ไกลไปปะวะ นะ เอาคลื่นมันชนกันด้วยทุกคน โอ้ยเกือบเต็ม เกือบเต็มนะ ผมว่ามันไกลไปว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะถอยหลังไปสักหน่อยนะ เดี๋ยวถอยหลังก่อนนะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เอาตักใหม่ครับ โอ้โหวันนี้ลมพัดแรงมากเลย เอาละครับตอนนี้ เต็มเต็มบุ้งกี่ครับ ไม่รู้จะเทตรงหรือเปล่า โอ้โหเกือบเต็มครับเกือบเต็ม คลื่นมันชนกับรถกระบะนะรถแมคโคร มันคลื่น สองจุดสี่ เหมือนกันนะ อันนี้ผมไม่ได้บังคับรถแมคโครเลยไอ้รถบังคับเลยนะ อันนี้ไม่ค่อยเต็มว่ะทุกคน ไม่เป็นไร เอามาก่อน อ่า โอเคเลยครับเกือบเต็มนะ โอ้โหเทผิด ยังไม่ค่อยเซียนว่ะทุกคน โอเคเดินขึ้นมา กดเล็กน้อยครับกดเล็กน้อย โอเคเต็มแล้วนะทุกคนมา โอเคเต็มเรียบร้อย เดี๋ยวโชว์ผลงานสักเล็กน้อยครับ รถกระบะก็พุ่งดีเหลือเกินนะ โอเคเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะทุกคนก็ดูขำๆไปนะครับวันนี้นะทุกคนก็อาจจะมาแบบไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะครับนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ